สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องเซแมนต้ามีเมนูข้าวห่อไข่มาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณนำไส้กรอกสไลซ์มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ เมื่อหั่นไส้กรอกเสร็จแล้วให้คุณนำไส้กรอกใส่ถ้วยและพักไว้ค่ะ ในขั้นตอนต่อมาให้คุณปอกหอมและหั่นหอมเป็นชิ้นเล็กๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ เมื่อคุณหั่นหอมเสร็จแล้วให้นำหอมใส่ถ้วยและพักไว้ค่ะ ในขั้นตอนต่อมาให้คุณตอกไข่ใส่ถ้วย ใส่ผงปรุงรสรสหมูตามลงไปค่ะ ใส่เกลือทะเล ใส่น้ำ หลังจากนั้นให้คุณใช้ส้อมตีตีส่วนผสมให้เข้ากัน ในขั้นตอนต่อมาให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อน และใส่น้ำมันตามลงไปค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้ใส่หอมใหญ่ตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้คุณผัดๆจนกระทั่งหอมใหญ่สุก เมื่อหอมใหญ่สุกแล้วให้ใส่ไส้กรอกตามลงไปค่ะ และให้คุณผัดๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนิดหน่อย ใส่ซอสมะเขือเทศ ใส่น้ำตาล ให้คุณใช้ตะหลิวผัดๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ต่อมาใส่ข้าวสวย ใส่เกลือทะเล และให้คุณผัดๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันนานประมาณ 3-4 นาทีค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายให้ใส่ต้นหอมตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้คุณผัดๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันอย่างเบามืออีกครั้ง เมื่อทำข้าวผัดเสร็จแล้วให้พักไว้ค่ะ ในขั้นตอนต่อมาให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อนโดยใช้ไฟอ่อน และใส่น้ำมันตามลงไปค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้ใส่ส่วนผสมไข่ตามลงไปค่ะ ให้คุณรอจนกระทั่งไข่เซ็ตตัวเกือบสุก หลังจากนั้นให้นำข้าวผัดวางลงบนไข่ตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ ให้คุณใช้ตะหลิวพับครึ่งไข่ และนำข้าวห่อไข่จัดวางใส่จาน บีบซอสมะเขือเทศด้านบนนิดหน่อยและเสิร์ฟทันทีค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ